สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพายายมาทำเมนูอะไรเอ่ยอิคคิวซัง นี่เมนูอะไรครับ ขนมจีนน้ำปลานั่นเองหรือว่าขนมจีนน้ำไตนั่นเองครับ จะเป็นเมนูที่ เขาบอกว่า นานๆจะได้กินทีนะเพราะว่าปลาบนดอยมันหายากนะท่านผู้ชม เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างอิคคิวซังดูครับมีอะไรบ้างครับวันนี้ มีอะไรเอ่ย ท่านอันนี้คือเราจะต้องทำน้ำมันก่อนนะเขาเรียกว่าน้ำที่จะเอาเทใส่ใน ขนมจีนนั่นเองมีอะไรบ้างอิคคิวซัง อันนี้อะไรครับอิคคิวซัง
ปลาย่างครับ
อะไรครับ เนี่ยอันนี้อะไรครับ
ปลา
ปลาอะไรครับปลาย่างเหรอ แล้วก็มีอะไร
กระเทียม
แล้วก็
โอเค
อะไรครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็จะมีงาขาวคั่วแล้วก็เอามาตำครับแล้วที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มรสชาติก็คือมะนาวเพิ่มความหอมก็จะเป็น ต้นหอมผักชีนั่นเองท่านผู้ชม โอเคเรามาเตรียมเครื่อง ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้อง ทำการเตรียมน้ำ ของขนมจีนก่อนนะครับ วันนี้เรามีแม่ครัวมากัน3คนครับมีคิวซังมียายมี แม่หอมนะครับ นี่ฮะคิวซังใช้ปลาเลยคิวซังวันนี้เราใช้ปลาเพราะเรากินกันหลายคนนะปลาเราก็เลยหลายตัวหน่อยนะครับ นี่ฮะคิวซัง อันนั้นคือปลา จะเอาเป็นปลาทอดหรือว่าปลา
อันนี้
ย่างก็ได้แต่ปกติถ้าทำกันบ้านๆจริงก็จะใช้ปลาย่างกันนะท่านผู้ชม
ไม่ได้ของ
นี่
อันนี้เป็น
อิคคิวซังอย่าแกะแล้วก็ใส่ปากนะครับเดี๋ยวปลาไม่พอนะ <laughs> ห้ามใส่ปากนะใส่ปากนี่ปลาไม่พอใส่ในต้มเดี๋ยวถ้า เราต้มเสร็จปลาก็จะ ออกจะมาหน้าตาก็จะออกเปื่อยๆเลยนะครับนนแม่หอมก็กำลังจะทำ เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ผัดใส่เคย
โอเค
หอมหัวใหญ่มีหอมหัวใหญ่ด้วย มีหอมแดงไม่ใช่หอมหัวใหญ่มีหอมแดงนะฮะ
หอมแดง
โขลกหอมแดงเครื่องปรุงก็จะเยอะหน่อยนะ
หยาบหยาบ ขบหยาบหยาบหน่อย
นี่ ปลาก็ตัวใหญ่มาก
ใส่อะไรๆ
เช้านี้คือซังบอก เริ่มหิวแล้วนะฮะเราจะทำเมนูนี้กันประมาณ ชั่วโมงหนึ่งคลิปหน้านี่ EP หน้านี่คือซังจะพาทำนะหนึ่งท่านผู้ชม ทำอะไรนะคือซัง ขำป้องโค กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยคือซังเคยกินไหมครับ เคยไหม
ทานนะ
ขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียม มะเขือเทศแล้วก็เครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปคั่วใน หม้อร้อนๆกันนะครับ ท่านผู้ชมอิคคิวซังก็ทำหน้าที่ไซส์ปลาครับส่วนยายก็ทำอะไรอิคคิวซัง
ใส่มะเขือเทศ
ซอยมะเขือเทศต่อนะครับเดี๋ยวเรามะเขือเทศนี่ต้องใช้เยอะหน่อยเพราะว่ามันจะต้องคลุกคลิกคลุกคลิกกับน้ำพอสมควรนะครับเพราะว่าเราต้องต้มหม้อน้ำเนี่ยโอ้โหในกระเทียมหอมใจหอมแดงกับกระเทียมตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ฮะเครื่อง วัตถุดิบในการใช้วันนี้ก็ มะเขือเทศ หอมแดง หอม ขาวหรือว่ากระเทียมแล้วก็มะนาวนี่เอาไว้บีบตอนที่เราจะกินนะท่านผู้ชมส่วนอันนี้ขาดไม่ได้นะครับเมนูไทยใหญ่เนี่ย
มันคือถั่วเน่า
มันคือถั่วเน่าใช่วันนี้จะปิ้งไหมเกียวซัง
ไม่ปิ้งครับ
ฮะ
ปิ้งครับ
ไม่ปิ้งครับ
วันนี้ไม่ปิ้ง
ถ้าปิ้งแล้วจะไม่อร่อยครับ
วันนี้เราจะใช้วิธีการก็คือ ใส่เข้าไปในต้มของเรานะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บไอ้ที่เป็นแผ่นๆมันก็จะละลายของมันเองนะแปลกแม่นี่ปกติเราจะต้องตำ ปิ้ง จี่ก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปตำเสร็จแล้วก็ไปผัดไปปรุงใช่ไหมฮะ
ทำน้ำพริกแล้วก็ปิ้ง
แต่ว่าอันนี้ถ้าเราต้มแกงเนี่ยเราจะใช้แบบ
ถ้าทำแกงใส่แบบนั้น
ใส่เข้าไป
เป็นแผ่นแบบนี้เลยเรา
น้ำมันจะนัวกว่า
ใช้กี่แผ่นนี้กันจัง วันนี้
แผ่นครึ่งครับ
สอง
1แผ่นกับอีก เศษ1/4หม้อใหญ่ประมาณหม้อแกงนะ
กินประมาณ5-6 สิบ
ประมาณ วันนี้กินกันทั้งบ้านอะเกือบ10คนได้นะท่านผู้ชม ปลา
แล้วลูก
ของเราเรียบร้อยอีคิวสั่งไซส์เสร็จเรียบร้อยโอเค
บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่
ล้างมือ
เดี๋ยวเราเตรียมตัวมาให้ยายคั่วในหม้อกันดีกว่าน้องคิวซังเนาะไปคิวซังล้างมือก่อนครับไป
ล้างมือมาเจ็บ
ท่านผู้ชม เราจะมาทำการอะไรคิวซัง
กระเทียมเจียวครับ
ทอดกระเทียมเจียว
เจียวกระเทียมกันอีคิว ซังจะผัดเลย
ใส่แล้วก็
ไปเลย ทำกับเตาเราก็จะมีการ สีตากันด้วยนะครับเนื่องจากว่าอะไรจะ ควันเข้าตาใช่ไหม
ควัน ตา กินกับควันเนี่ยดีที่สุด
ผัดเลยคิวซังคั่วคั่วคั่ว
คนนะลูก
คน
เย่ๆร้อยๆเย่ร้อยๆเหมือนเอาคนกับเขาในถ้วยในจานนั่นแหละ
วันนี้เราจะผัดกัน2อย่างเลยนะครับอันนั้นก็จะเตรียมเครื่อง ขนมจีนกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะผัดนี่ฮะ อันนี้เจียวกระเทียมเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ใน
นั่นนะ
ขนมจีนนะครับต้องใส่กระเทียมเจียวด้วยเพิ่มความหอมนะ ส่วนอันนี้เราก็จะผัด
คนในแรกนะไหนต้องไหนไหน
นี่ผัดเครื่องขนมจีนแล้วครับ
ไหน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 ต้องมาใส่ไหนต้อง ดูกันไหนน่ะ เนี่ยมันต้องไหนไหนกันไหนไหนเดี๋ยวมีไฟไหนพอลูกเอามือกับกันไหนเดี๋ยวมีไฟ เออเอา
ผัดเลย ดูพ่อครัวไอ้เกียร์ซังจะผัดครับ
ได้ วนน่ะไหนก่อนล่างอันนี้
เบาๆไม่ต้องรีบ นี่ก็จะได้พ่อครัวกับแม่ครัว2คนนะครับข้างๆกันนะ
ที่แล้วนะหูต้องดูไปตังกว่ามือลงคือตังพวกนี้แม่กินกันเนี่ย
มา พ่อช่วยผัด เกียร์ซัง ไฟมันขึ้นข้างๆครับท่านผู้ชมมันร้อน มันร้อนใช่ไหม ร้อนมากไหม ร้อนมากไหม ร้อนมากเลยเนาะ โอ้
มัน
ไม่หอมผัดเลย
คน
หอมผัดเลย
คนออกเอง
ไฟมันแรงท่านผู้ชม
ขยะบอกเองหรอก ขยะอะไรเฟื่อตั้งในจานแล้วก็มีไฟเหมือนกันหรอก ไฟเหมือนกันก็ ย้ายไปย้ายมา
อันนี้ก็ต้องผัดอันนี้เริ่มเหลืองแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวบวกกับ หอมแดงนะครับใส่ขมิ้นด้วยเพิ่มสีของมันนะนี่ คั่ว เอาละ เมนูของเราสองหม้อผัดพร้อมกันเลย เป็นไงล่ะ
อันนี้หวานเล็กๆมากแล้วอ่านในหรอกแห้งๆนั่นน่ะหวานดีเป็นนั่นน่ะหวานแก้วอ่ะ มาเจ็บก่อนตั้งจอเล็กๆ
มาแล้ว
ไม่ใส่เอามา ช้อนตักช้อนกลางด้วย
ผัดเนี่ยให้มันหอม เต็มที่เดี๋ยวเราจะใส่อะไรต่อแม่
มาคนเรา
มาถั่วเน่า
ถั่วเน่านะผู้ชมนี่
นั่นใส่มะเขือส้มก่อน
เดี๋ยว
ตามต่อด้วยถั่วเน่า ใส่เข้าไป
เผ็ด
ส้มอ่ะ
ตามต่อด้วย มะเขือเทศข้างในก็จะมี เกลือนิดนึงนะครับผง รสดีนี่ ง่ายๆ แต่อร่อยได้ใจ หลังจากเราผัด กระเทียมกับหอมจน สุกได้ที่แล้วเราก็จะเติมมะเขือเทศลงไป
เดี๋ยวจะไปใส่
ที่ใส่ไอ้ถั่วเน่าก่อนเพราะว่า น้ำของมะเขือเทศมันจะทำให้ตัวของแผ่นถั่วเน่ามัน
น้ำอีกนึง
สุกแล้วก็ละลายไปนั่นเองนะฮะ ควันเข้าตาครับท่านผู้ชมวันนี้บรรยากาศดีฝนตกช่วงเช้านิดนึง แล้วก็เติมน้ำครับ นี่ เติมน้ำแบบนี้เลยนี่กระเทียมเจียวจะได้ละพอมันใกล้สุกนะท่านผู้ชม ก็จะยกออกจากหม้อนะครับถ้าไม่ได้ยกออกมันจะไหม้นั่นเองนี่
มันก็แบบเร็ว
ยัง อีกนิดนึง วิธีทอดกระเทียมเจียวให้มันหอมๆเนี่ยโอ้โหพี่คิวซังทอดกระเทียมเจียวนี้คิดถึงอะไรครับ คิดถึงเมนูอะไร คิดถึงเมนูลาบไหม <laughs> เมนูลาบท่านผู้ชมเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวพาทั้งอีคิวซังไปกินลาบในเมืองกัน ไปรีวิวร้านลาบเมืองฝางด้วยกันอีคิวซังไปไหม ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ อยากกินลาบอะไรครับ
ลาบคั่ว
ลาบคั่ว คิวซังถนัดลาบคั่วนะฮะ ลาบดิบกินไหม
เอามากินเป็นครับ
ไม่กินครับ
โอ้โหแบบ
นี่ละเริ่มเหลืองละเหลือง เหลืองละเหลืองละนี่
ได้แล้วครับ
เตรียมถ้วยเลยอีคิวซัง เต็มถ้วยเต็มถ้วย นี่ พอมันสุกอย่างนี้มันจะกรอบมากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะเอา ไว้ ราดหน้าขนมจีนนั่นเองนะฮะ ภาษาไทยใหญ่เขาเรียกว่าขนมเส้น ภาษาคนเมืองก็ขนมเส้น ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นขนมจีนแต่คนจีนไม่ได้ทำ คนเมืองทำ <laughs> เรียบร้อย ช้อนมาเพื่อจะมาเคาะ นะโอเคเรียบร้อย คั่วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามา รอดูน้ำแกงของเราครับว่าจะใส่อะไรต่อนะครับ ท่านผู้ชมถึงเวลาได้เพิ่มปลาเข้าไปแล้วนี่ครับน้ำขนมจีนของเรานี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยไหมคิวซัง
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราเติมน้ำเสร็จจากนี้ทำอะไรต่อครับแม่
เดี๋ยวค่อยเติม
เดี๋ยวค่อยเติมน้ำนะปิดฝาก่อน นี่เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ อีคิวซังเปิดฝาครับอีคิวซัง
นั่งได้ไหม
นั่งลูก
นี
นั่งนี่นั่งนี่
่ ปลาของเราได้แล้วนะดู นั่งครับนั่งอีคิวซังนั่งดูยาย นี่
ยายจะใส่น้ำร้อนแล้วครับ
ถั่วเน่าเราไม่เหลือแล้วนะครับเละไปหมดแล้วนะนี่เติมน้ำครับ
น้ำเละๆแล้วค่อยใส่น้ำร้อนได้ครับ
เติมน้ำเข้าไป น้ำเราจะเข้มข้นขนาดไหนก็ดูจากสีของ น้ำต้องต้มให้มันร้อนก่อนนะท่านผู้ชมแล้วค่อยใส่ไม่ใช่น้ำเย็นนะถ้าเอาน้ำเย็นใส่เนี่ยมันจะคาวนะท่านผู้ชมเทคนิคการทำ
แหม
ดูสีของน้ำนี่สีสวยมาก น่ากินไหมคิวซัง นี่ทีนี้รอ
คิวจะเอากี่ถ้วย
เนาะ
ถ้วยละ 50
กินกี่ถ้วยครับวันนี้ เดี๋ยวเปิดร้านขายตรงนี้เลยขายไหม
ถ้วย50อ่ะ ก็ถองมาก
พอ
50
ตั้งแต่
โยนำ
บาท50 บาท
พอโยนำ
ต้องปรุงโดมันน่ะ
ผา ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวยายคนดูสิมันได้ไหม นี่ฮะมันจะต้องเข้มข้นแบบนี้ดูสีของ
น้ำปุดๆขึ้นมาก็
น้ำนี่ ดูมีปลา
จับพอดีแล้ว
โอเค เรียบร้อยอีคิวซ
ให้ใส่พื้นอย่างนี้นั่นแหละ
ปิดผาลูก
ังรอ
รอปิดฝา
น้ำเดือด น้ำเดือดก็ กินได้แล้วนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ดูความเดือดของน้ำแกง ของเรา สุดยอดสุดยอดไงชิมดูหน่อย รสชาติออกเป็นยังไง เฮียซังดูสิ บุดบุดบุดสุกแล้วน้ำขนมจีนของเรา
อร่อย
อร่อยครับอร่อย ชิมดูสิ
ชิมด้วย
อร่อยไหม
นี่
ให้ดูทำ
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วท่านผู้ชม
อีกอะไร
พี่อ่ะพี่กันพัฒนาไม่อะไร
เรามาอีกาวมากขนาดเรากินข้าวเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวตอนกินข้าวเลยครับ
อร่อยมาก
มาท่านผู้ชม น้ำแกงสุกเรียบร้อย ก็ตักเลยครับนี่ โอ้โหหอมมากนะท่านผู้ชม เส้นจะเป็นเส้น แบบ บ้านๆเนี่ยเส้นใหญ่เลยนะฮะนี่เส้นขนมจีนแบบเส้นใหญ่ๆเลย
อยากได้ชอบ
นี่ เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันครับว่าเราจะปรุงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะกินกันให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ารสชาติขนมจีนน้ำปลารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
อันนี้
มาบัน
หอมมากท่านผู้ชม
คนในหูคนที่ใส่ยาเมื่อรู้มากนะ
นี่ เดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องกันครับ ปรุงเครื่องครับก็จะมีใส่งา ใส่งาแบบนี้ ใส่งาลงไป ตามด้วย อะไรครับ หอมเจียว นี่ หอมเจียวกระเทียมเจียวนั่นเอง แล้วก็โรยหน้าด้วยอะไรครับ ผักชีโรยหน้า นี่นะผักชี พี่คิวซังกินผักได้หมดทุกอย่างนะครับผักชีก็กินได้นะกินได้เป็นต้นๆเลยเนาะคิวซังเนาะยิ่งคิวซังกินกับอะไรนะ กับอะไรอ่ะ
แหนม
กับแหนมนี่คิวซังจะชอบมากเลยนะฮะ แล้วก็บีบมะนาวใส่
มะพร้าว ชอบเลยนะ
คนเลย
คนเลยหรอ
เอาคิวซังคนเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาฮะท่านผู้ชมคนคลุกเคล้าให้เข้ากันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่ น่ากินไหมอ่ะชิมครับพี่คิวซัง
ชิมเลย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 
เสียงมอไซค์คันนี้สะใจมากถ้าอยากจะเพิ่มรสชาติเผ็ดก็เติมพริกเข้าไป พริก
ชิมเลย
คั่วแบบนี้อ่ะพี่คิวซังลองชิมเลยครับรสชาติเป็นยังไงครับ โอ้โห เป็นไงครับ รสชาติ
อร่อย
มีรสชาติอะไรบ้างครับ
หอมงา
หอมงาอย่างเดียว
หอมงาหอมกระเทียมเจียวใช่ไหมถ้าอยากจะให้มันเผ็ดอีกนิดนึงก็เนี่ยครับเพิ่มพริก เหมือนแม่ยายคือสั่ง หรือว่าจะเพิ่มมะนาวเข้าไปอีกก็แล้วแต่ชอบนะครับนี่ เพิ่มมะนาว นี่ อันนี้ถ้วยของพ่ออิคคิวซัง นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม สวยงามน่ากินมากครับท่านผู้ชม ชิมครับชิม โอ้โห ร้อนๆกับอากาศเย็นๆแบบนี้เข้ากันมากเลยครับ ว้าวโหเอาพี่ซังชิมครับ
เอาเลยค่ะ เอาเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับพี่ซัง
อร่อยเหมือนขนมเส้นน้ำเงี้ยวไหมครับ
เหมือนไหม คนละแบบกันเนาะแต่คล้ายๆกันเส้นอันนี้แต่เส้นจะใหญ่มาก โอ้โหคำโตๆมันเข้ากันมากครับมันจะนัวมากเลย นะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยท่านผู้ชม สุดยอดบรรยากาศวันนี้อยู่บ้าน
ข้าวเส้นไต้
อันนี้คือข้าวเส้นไต
ขนมเส้นไต้ใหญ่ อร่อย
โอ้
ปลาเป็นพุดเป็นพุดแบบนี้ค่ะ
อื้อหือ คิวซังจัดชุดใหญ่เลยท่านผู้ชมแบบนี้ต้องมีเบิ้ล2ถ้วยแน่ๆเลยน้องคิวซังเนาะ อร่อยถูกใจสาย ขนมจีนนะฮะนี่ สุดยอดเลยครับ
ชอบไหม
สุดยอดครับท่านผู้ชมกับเมนูวันนี้ นี่ฮะ พี่เฟิร์นเอาถ้วยมาใส่นี่ให้แม่หน่อยลูก นู่น นี่ฮะคิวซังโอ้อร่อยขนาดไหนดูจากอีคิวซังในถ้วยครับ หมดถ้วยแล้วโอ้โหสุดยอดอร่อยไหมครับพี่คิวซัง อีกาแล้วนะครับ
อีกับหม้อขนาด
อีกาหม้อขนาดนะพ่อขอคลุกบ้างแล้วกัน ชอบ ผักชีเยอะหน่อยก็ใส่เข้าไป แบบนี้ นั่นยกสดท่านผู้ชม <laughs> ยกสดนะฮะ นี่ มีคนยกสดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวตาพ่อจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะว่ารสชาติมันจะ อร่อยขนาดไหนนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลง
ยายยังไม่หมดเลย
เอาคนหนึ่งมากนะ เอาไปทำคนนั้นนะ
นี่หมดแล้ว
เอาอีกไหม เอาอีกหน่อยเนาะ
ฮะ เติมไหม
หมดแล้ว
เติมไหม เดี๋ยวมาชิมให้ท่านผู้ชมดูครับ
อืม
ท่านผู้ชมมาตาพ่อชิมบ้าง พ่อยังไม่ได้ชิมให้ท่านผู้ชมดูเลยคิวซังถือกล้อง โอ้โห น้ำลายไหลคิวซังกินหมดจานเลย นี่ท่านผู้ชมไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะครับ กินแบบรสชาติแบบบ้านๆนี่เลยเนาะคิวซังเนาะ โอ้ เป็นปลาไหมนี่แบบนี้เกี๊ยวทอมต้องกินแบบนี้ มันหอมงา หอมกระเทียมเจียว แล้วก็ได้กลิ่นปลาแบบ เต็มๆเลยครับ และที่สำคัญเส้นนี้คือเส้นที่ทา ลวกเองนะแม่เนาะ
ลูกเอง
ลวกเองนะครับเป็นเส้นที่นำเข้ามาจากประเทศ เมียนมานั่นเองฮะ นะชิมคำที่สอง โอ้โห ขาดไม่ได้คือนี่
ขนมปัง
หนังปอง ไอ้ที่สั่งไม่ได้ชิมให้ท่านผู้ชมดูเลย พ่อชิม อร่อย อีกคำ ให้ยั่วๆอีคิวซัง อีคิวซังบอกพ่อให้เสร็จสักที ขออีกคำนะครับ ใหญ่ๆ สุดยอดอร่อยมาก นะอิคคิวซัง ข้าวนึ่งก็มา อิคคิวซังบอกขอข้าวนึ่งด้วยมากินต่อ อีกหนึ่งคำใหญ่ๆ ดูสิ อร่อยมากนะท่านผู้ชม ดูยายกินก็อร่อยอิคคิวซังกินก็อร่อย วันนี้เมนูง่ายๆนะครับขนมจีน น้ำไต หรือว่าขนมจีนแบบไทยใหญ่นั่นเองท่านผู้ชมหากินได้ ไม่ง่ายแล้วนะฮะถ้าไม่ทำกันเองเนาะเพราะว่าส่วนมากก็จะไม่มีใครขายกัน เราอิคคิวซังหนังปองหนังปอง ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
หนังปองมันรสชาติมันนัวมากเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ เข้ากันเลยอ่ะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนประมาณนี้นะคิวซังหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการ มาทำเมนูขนมจีนสูตรไทยใหญ่น้ำปลานะครับก็เป็นขนมจีนง่ายๆนะฮะทำกิน ไม่ต้องมีเครื่องแบบ เยอะมากมายแต่ว่าถ้าเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเครื่องก็จะเยอะหน่อยรสชาติก็จะเข้มข้นอีกนิดนึงอันนี้ก็จะแบบ เมนูง่ายๆรสชาติแบบบ้านๆเลยนะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากคนกินแล้วกันเป็นไงคิวซัง อร่อยขนาดไหนให้กี่ดาวครับ ให้กี่ดาวครับ
10
ให้10 ดาวเลยใช่ไหมอร่อยมากๆเลยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมมันนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์สั่งด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
สวัสดีครับยายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
บ๊ายบาย
เมื่อไรน่ะเดียว
ั บ
ดิชินนั่นก็ไม่ใช่
ไม่สูงค่ะ
ไม่ซุงค่ะ